นี่ครับผม มันฝรั่ง มันล่ำอีมันน้ำมันเหลือว่ะ สวัสดีครับคุณผู้ชมอรุณสวัสดิ์นะครับเจอกันเช้าแล้วเจอเช้าแล้วคุณผู้ชม วันนี้จะทำเมนูเมนูนี้นะครับมันอาลูนะครับคุณผู้ชมหรือว่ามันฝรั่งนี่นะครับจะตำตำแล้วก็มาทอดทำกำนะครับคุณผู้ชม นี่จะทำเมนูนี้นะครับมาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ เครื่องปรุงก็จะมีนี่นะครับเกลือชูรสพริกป่นขมิ้นแล้วก็พริกแดงนะครับแล้วก็ กระเทียมหรือว่าหอมขาวนี่แหละครับมะเขือเทศครับ ผักชีแล้วก็น้ำมันนะครับ ต้มมันลูกก่อนนะครับต้องต้มให้มันเปื่อยนะครับคุณผู้ชม ใช้เวลาหน่อยครับ เจอกันเช้าวันนี้ตีห้าอยู่เลยครับ ชม ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ เอาละ แล้วก็ มันใส่ไปนะครับ ต้มทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครับ เอาคุณผู้ชม ระหว่างที่รอเราก็เก็บเครื่องนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี มานี่แหละครับใส่หอมขาวไปนะครับ พวกหอมขาวให้ละเอียดเจียวให้มันหอมๆแล้วก็ คลุกมัน ลูเอามันลูเอามันสำปะหลังลงไปครับมันสำปะหลังว่ามันเละ ลืมไปโทษที ไทยใหญ่ก็มันอ่านมันรู้ ลูโป <laughs> บวชใส่ไปนะครับ ย้อนมากเลย ต้องแล้วย้อนมากเลย เตรียมไว้นี่ยุ่ง เกลือนิดหน่อยนะครับ เอาละคุณผู้ชมผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงครับมารู้กันครับว่ามันเปื่อยหรือยัง หลัง โอ้เปื่อยแล้วเปื่อยแล้วอ่ะ ก็เข้าใส่ เห็นไหมเนี่ยเปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว นี่ครับผมสุกเปื่อยแล้วครับ เอาละ ไปจะเป็นการคลุกมันแล้วนะครับ เช้านี้อากาศดีครับ เย็นสบาย เอาละเสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็วางกระทะนะครับ เห็นไหม เว้ย โอ้ยังไม่ได้เปิด เอาตรงนี้เอาตรงนี้ตอนต่อไปก็ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะครับ โอ้ น้ำมันร้อนหรือยัง อ่ะ เจียวหอมหมดนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม ใส่ขมิ้นลงไป ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป แล้วก็พริกแดงครับ ชูรสนะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยเกลือเมื่อกี้ใส่เข้าไปในเครื่องนะ แล้ว ก็ นี่ครับผม มันฝรั่ง ทำหลายๆเมนูครับมันฝรั่ง โอ้ ใส่น้ำควัน กับข้าวเช้านี้ ควันไป กล้องมีก็ได้กล้อง ต่อไปก็เป็นการชิมแล้วนะครับ อันนี้ใกล้ๆก็ เดี๋ยวนี้ก็หกโมงกว่าแล้วนะครับ ยังไม่สว่าง สว่างเลย นี่อันนี้ก็เพิ่มความหอมนิดหน่อยครับ ใส่ นี่ลงไปผักชีลงไป เห็นไหมครับ ขั้นตอนไปเป็นการชิมแล้วนะครับ นี่ครับผม เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชมอาล่ะสุดยอดครับ มันมันมันนุ่มครับการมันฝรั่งมันก็มันนุ่มอยู่แล้วครับมัน มีกลิ่นหอมหอมเจียวมันละสุดยอดครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชม มาครับมาครับกินด้วยกันครับ เอาเสร็จละ เตรียมตัวออกไปทำงาน ส่งตากล้องไปโรงเรียนแล้วก็ ไปทำงานละ อืม เยอะครับ มาครับมาครับกินด้วยกันครับ ยามตัวหนาพี่น้องไป มันน่ะรู้อ่ะนะมันน่ะรู้ ฮะ มันหวาน หวานหอมครับ หลัง มันเลย อืม เสร็จแล้วครับ เช้านี้ อ่านี่เดี๋ยวจะห่อไว้ที่กินที่ทำงานครับ ให้ตัดกล้องนิดหน่อย ไปโรงเรียน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ